มีวัตถุดิบน้อยมากแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะ เป็นเมนูที่สามารถทำตามได้ นมที่เราใช้เป็นนมแอลมอนด์แบบไม่มีน้ำตาลนะทุกคน แน่นอนว่าไม่อ้วน กลิ่นหอมมากอะกลิ่นแบบ อยากให้กล้องได้กิน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน หมวยนะ ก็กลับมาตามสัญญานะคะ กับอาทิตย์ที่แล้วที่เราสัญญาว่าเราจะจะมีเมนูขนมคลีนหรืออาหารคลีนให้ทุกคนสามารถทำตามได้ง่ายๆเนาะ ก็เลยกลับไปคิดว่าจะทำเมนูที่เป็นเอ่อขนมปังโทสต์อะโวคาโด ก็คือมีวัตถุดิบน้อยมากแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะ เป็นเมนูที่สามารถทำตามได้แม้แม้คุณจะอยู่ในหอหรือว่าอยู่ในคอนโดเนี่ยก็สามารถทำตามได้ง่ายๆเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง เอาล่ะ ก่อนอื่นก็คือต้องเตรียมตัวชุบขนมปังเนาะทำให้โทสต์มันแบบกรอบๆนุ่มๆหอมๆ เดี๋ยววัตถุดิบที่เราจะใส่ก็คือนี่มีง่ายๆก็คือมีไข่ ตอกลงไปเลย แล้วก็ใส่นม นมที่เราใช้เป็นนมแอลมอนด์แบบไม่มีน้ำตาลนะทุกคน แน่นอนว่าไม่อ้วน ปริมาณก็กะเอาเลยค่ะ <laughs> เมนูง่ายๆสไตล์หมวย ใส่ไปประมาณนี้ ที่เหลือก็ดูดกิน เอ้ย <laughs> แล้วก็คนให้มันเข้ากันเนาะ ในนี้มีไข่กับนม
A few moments later.
นี่ใส่ขนมปังลงไปชุบ ได้โทนแล้วทุกคนกลิ่นหอมมากอะกลิ่นแบบ อยากให้กล้องได้กลิ่น นี่เสร็จแล้วทุกคน โทสต์อะโวคาโด <coughs> กินแล้วก็กินมันอย่างนี้เลยอืม อืม ไม่รอดขอใช้ช้อน โทสต์อะโวคาโดค่ะ นี่ อืม อร่อยอ่ะทำง่ายด้วยทุกคน อืม อันนี้เป็นอะโวคาโดกับไข่ รสชาติมันแบบหอมๆ มันมีกลิ่นแบบหอมนมแอลมอนด์อ่ะ แล้วก็ ไข่มันแบบหวานหวานหอมหอมไข่อันนี้คือที่ทำ scrambled egg อะหมวยเอาจากอันที่เราชุบไข่ตอนแรกที่ชุบขนมปังอะเอาไปทำ เป็น scramble เนาะซึ่งมันก็อร่อยแบบหอมหอมนม ลองเอาไปทำดูทำง่ายมากดูสิ อืม สรุปก็คือกินไม่หมดนะคะทุกคนกินไปแผ่นเดียวก็อิ่มมากแหละยังไงก็ถ้าใครชอบเมนูแบบนี้นะเมนูที่ทั้งอร่อยทำง่ายแล้วก็คลีนด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้หมวยด้วยนะคะแล้วครั้งหน้าเนี่ยเราจะมีเมนูอะไรใหม่ๆมาแชร์เพื่อนๆกันรอติดตามชมได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอไปก่อนแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บาย